สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวยขออนุญาตใช้เสียงเต็มตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะหมวยจะมาทำ 20 Fact About Me นะคะทุกคนค่ะเนื่องจากมีคนขอหมวยมานะคะทุกคนก็เลยมา list ให้นะคะว่า20 ข้อนะคะ เกี่ยวกับตัวหมวยมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะก็ คือคิดคำถามไม่ออกเลยอะตอนแรกไม่รู้จะคิดยังไงดีนะคะทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นกันเองนิดนึงนะคะ ก็อยากรู้อะไรเพิ่มก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ หรือว่าอาจจะเก็บไว้เป็น fact ต่อไปนะคะ ที่จะทำเนาะ โอเค ข้อที่1นะคะ หมวยนะคะ ชื่อจริงนามสกุลนะคะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อนางสาว Natthanicha นะคะ นามสกุลต้องสุดใจธรรมนะคะ ชื่อเล่นชื่อหมวยนะคะทุกคน <laughs> ต่อไปข้อที่3นะคะ หมวยอายุ 24 ปีนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน หมวยคือจดเอาไว้เลยอะ <laughs> 20 Fact About Me นะคะทุกคน ค่ะ ข้อที่4นะคะ เรียนจบที่ไหนนะคะ หมวยนะคะ เรียนจบที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ ข้อ5นะคะ อาหารที่ชอบนะคะ คือผักบุ้งหมูกรอบค่ะทุกคน คือ number one ในใจมากค่ะตอนนี้นะคะ ช่วงนี้คือกินแต่ผักบุ้งอะ จนแม่ถามว่า เฮ้ย เป็นเต่าเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือกินบ่อยมากทุกคน คือกินได้ไม่เบื่อเลยนะ ข้อ6นะคะ งานอดิเรกของหมวยนะคะ ก็คือการทำคลิป ASMR นะคะ หรือว่าการถ่ายคลิป TikTok นะคะ แล้วก็ ฟังเพลงเต้น cover dance นะคะ ข้อ7นะคะ มีพี่น้องกี่คนนะคะ หมวยมีพี่น้อง2คนรวมถึงตัวหมวยด้วยนะคะ เป็นฝาแฝดกันนะคะ หมวยเป็นคนที่2นะ แล้วก็พี่หมวยคือคนแรกนะคะ พูดผิดบ่อยมากเลยอะ ค่ะ ข้อ8 หมวยมีนิสัยยังไงนะคะ หมวยเป็นคนที่มีนิสัยบ้าๆบอๆนะคะ ทุกคน คือ อะไรที่แบบจะต้องบอกว่าไงอะ คือ อะไรที่ขายสวยเราไม่ทำนะคะทุกคน ถ้าขายขำเราสู้ตายอะ <laughs> เอางี้ดีกว่าเนาะ คือหมวยเป็นคนที่มองว่า ถ้าหมวยทำอะไรขำๆว่าแบบ คนอื่นเก๊กหน้าสวยใช่ปะ แต่ถ้าเราทำหน้าแบบ อย่างเงี้ย คือมันเป็นสไตล์เรากว่าประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นคนที่ friendly นะคะ ไม่ได้แบบ ถ้าใครเข้ามาคุยด้วยก็คือพูดคุยได้แบบเป็นกันเองนะคะทุกคน ไม่ได้ว่ามีเส้นกั้นอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะตีสนิทได้มากที่สุดนะคะ ค่ะ ข้อ9นะคะ ส่วนสูงกับน้ำหนักนะคะ น้ำหนักไม่บอกได้ไหมเนี่ย ส่วนสูงนะคะ หมวยสูง 165 นะคะทุกคน น้ำหนักนะคะ เลข8นำหน้านะคะ ตัวท้ายไปเดาเอาเองนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ ข้อ 10 นะคะ ชอบสีอะไรนะคะ หมวยชอบสีชมพูนะคะ ทุกคน ขัดกับสีเสื้อที่ใส่มากเลย <laughs> นะคะ สังเกตนะคะว่าผ้าเนี่ย ผ้าที่คลุมที่นั่งเล่นคอมของหมวยตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ เนาะ อาจจะไม่เรียงนะคะ ทุกคน หมวยคิดข้อไหนได้หมวยเขียนก่อนเลยอะ ต่อไปข้อ 11 นะคะ หมวยมีชื่อเล่นกี่ชื่อนะคะ เรื่องนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าถ้า ไม่ได้มาทำ 20 Fact About Me เนี่ย ก็คือจะไม่มีใครรู้เลยนะคะ ถ้านับ Muaykura ไปด้วยเนี่ย หมวยจะมีทั้งหมด 6 ชื่อนะคะ ทั้งหมดนะ ชื่อเล่นแรกคือชื่อหมวยนะคะ คือชื่อปกติที่ทุกคนเรียกกันเลย แล้วก็ชื่อที่2เป็นชื่อ B1 กับ B2 นะคะ ซึ่งหมวยกับแฝดเนี่ยก็คือหมวยเป็น B2 แล้วก็แฝดหมวยเป็น B1 นะคะ ชื่อเล่นที่3นะคะ เป็นชื่ออเล็กกับอาใหญ่นะคะ หมวยได้อเล็กแล้วก็อีกคนได้อาใหญ่นะคะ เพราะหมวยเป็นลูกคนเล็กเนาะ แต่ละบ้านก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ B1 B2 ก็จะเป็นฝั่งแม่เรียกนะคะ แล้วก็อาเล็กอาใหญ่ก็จะเป็นฝั่งพ่อเรียกนะคะ แล้วก็ชื่อที่4คือพิตตี้กับแพตตี้นะคะ หมวยชื่อพิตตี้ อีกคนนึงชื่อแพตตี้ อันนี้แม่ตั้งให้นะคะ แต่ไม่ค่อยเรียกเลยช่วงนี้นะคะ แม่เคยเล่าให้ฟังว่า เคยบอกอาม่านะคะ อาม่าฝั่งพ่อนะคะว่า ลูกสาวชื่อพิตตี้แพตตี้นะ อาม่าบอก เฮ้ย ชื่อฝรั่งเกินไปเรียกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชื่ออเล็กอาใหญ่มานะคะทุกคน แล้วก็ ชื่อที่5นะคะ เป็นชื่อที่ คนที่ชื่อหมวยเนี่ยมักจะเจอกันทุกคนนะคะ ทุกคน ซึ่งหมวยไม่รู้จะพูดออกอากาศได้ไหมนะคะ หมวยบอกแค่ว่า นะคะ ไปแปลเอาเองนะคะ ทุกคน จากหมวยมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ <laughs> พูดออกอากาศไม่ได้นะคะอันนี้นะคะ แล้วก็ชื่อที่6 Muaykura ซึ่งหมวยเป็นคนตั้งเองนะคะ ชื่อคู่บุญบารมีของหมวยนั่นเองเนาะ ข้อ 12 นะคะ สเปคผู้ชายที่ชอบนะคะ ทุกคนค่ะ สเปคที่หมวยชอบเหรอคะ สเปคที่หมวยชอบเนี่ย หมวยชอบผู้ชายที่กวนประสาทนะคะ กวนตีนมันต้องมาก่อนนะคะ แล้วก็ชอบคนที่ คิดโลกในแง่บวกนะคะ ไม่ชอบคิดโลกในแง่ลบว่าแบบประมาณว่าแบบ มีแต่เรื่องไม่ดี เขาเรียกว่าอะไร พอเราไป ให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย มึงไม่เป็นกู มึงไม่รู้หรอก มึงจะไม่เคยเจออะไรอย่างกูอย่างเงี้ย คือเคยความรู้สึกเคยเจอแบบนี้มาค่ะ หมวยก็เลยรู้สึกว่า หมวยอยากได้ผู้ชายที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่บวกนิดนึงนะคะ แล้วก็ ชอบผู้ชายที่ ไม่นอกใจนะคะ แน่นอนทุกคนต้องชอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องให้เรากังวลนะคะว่า เอ้ย มึงไปไหน มึงไปกับใครนะคะ อย่างเงี้ย ไม่ชอบกังวลแบบนี้นะคะ เพราะว่าก็อายุ 24 แล้วเนาะ ก็ไม่อยากมานั่งกังวลอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่า เราก็ต้องคิดเรื่องอื่นนะคะ นอกจากเรื่องนี้เนาะ ข้อ 13 นะคะ อาหารที่ไม่ชอบนะคะ อาหารที่หมวยไม่ชอบก็คือ เหมือนยังไม่เจอนะ จริงๆ คิดก่อนนะ แต่เหมือนยังไม่เคยเจอเท่าไหร่นะ อ๋อ มันจะมีพวกแบบเคยเห็นเป็นพวกแบบแมลงทอดใช่ไหมคะทุกคน หมวยยังไม่เคยกินนะอันเนี้ย แต่ด้วยความที่ความไม่เคยกินทุกคน หมวยเลยรู้สึกว่าพอไปมองปั๊บ หมวยก็เลยรู้สึกว่าหมวยกินไม่ได้ หมวยไม่ได้กระแดะนะ หมวยขอโทษทุกคนตรงนี้นะคะ ไม่ได้กระแดะนะคะทุกคน แต่แค่รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าแบบเคยอยากจะลองกินอยู่นะ แต่แค่เหมือนโดนบิ้วมาว่า เฮ้ยมันไม่รู้นี่มันอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เลยกลายเป็นว่าเราแบบ ไม่โอเคไปเลยอะ เอาดีๆนะ <laughs> ขอโทษด้วยทุกคน หมวยไม่ได้บูลลี่นะจริงๆ อันนี้แบบอธิบายในโซนของหมวยนะคะ ข้อ 14 สีที่ไม่ชอบนะคะ หมวยไม่ชอบสีม่วงค่ะ <laughs> ค่ะ เนื่องจากสีม่วงนะคะ หมวยเคย เอาดีหมวยเป็นสายมูด้วยนะทุกคน คือมีหมอดูหลายคนนะคะ รวมถึงตัวหมวยเองก็สังเกตกับตัวเองได้ว่า หมวยเนี่ยสีม่วงถ้าใช้อันไหนปั๊บเนี่ยจะรู้สึกแบบเป็นการากินีกับตัวเองนะคะ แต่สีที่ถูกโฉลกกับหมวยคือสีแดงนะคะทุกคน สีแดงนะ คือใช้ปั๊บปังเลยอะ เอาดีๆเลย ข้อ 15 นะคะ ศิลปินที่หมวยชอบนะคะ ถึงแม้จะยุบวงไปแล้วนะคะทุกคน แต่หมวยชอบวงไอจือวันนะคะ น้องซากุระนะคะ คือเปย์น้องหนักมากนะคะ แล้วเปย์อยู่วงเดียวนะคะ น้องซากุระนะคะ ค่ะ แต่วงต่อไปกำลังคิดอยู่นะ <laughs> ค่ะ เพราะติ่งอยู่วงเดียวเลยจริงๆ ข้อ 16 เกลียดสัตว์อะไรไม่ชอบสัตว์เอ้ย เกลียดสัตว์อะไรชอบสัตว์อะไรนะคะ หมวยชอบ แมวนะคะ แมวหรือหมาที่มันเป็นลูกหมาก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าลูกหมาพอมันโตแล้วมันไม่เชื่องแล้วอะ คือมันเชื่องกับเจ้าของนะคะ แต่ด้วยความที่แถวซอยบ้านหมวยอะ คือหมาเยอะมาก คือเลี้ยงอะไรกันนักหนาวะ คือเยอะมากค่ะทุกคน เยอะจริงๆ เยอะในที่นี้คือถ้าเยอะแล้วเอ็นดูน่ารักโอเคนะคะ แต่ถ้าเยอะแล้วแบบ ป๊อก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  อย่างเงี้ยทุกคน คือมันวิ่งมาเห่าเราอะ เราก็กลัวอะ ก็เลยชอบลูกหมานะคะ กับลูกแมวนะคะ ข้อที่ 17 นะคะ มีแฟนหรือยังโสดค่ะ โสดมากเลยค่ะทุกคนค่ะ โสดนะคะ ก็จีบได้นะคะ <laughs> คลิปนี้เป็นตัวเองมากเลยนะคะทุกคน ถ้ารับไม่ได้ยังไงขออภัยด้วยนะคะ ข้อ 18 นะคะ ไม่ชอบคนนิสัยแบบไหนนะคะ ถ้าในเรื่องเพื่อนเนี่ย หมวยไม่ชอบคนที่ หักหลังนะคะ แบบประมาณว่าหักหลังเรานะคะ จะไม่ชอบอย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็ แค่นี้แหละค่ะ ถ้าเป็นเพื่อน ถ้าเป็นแฟนก็ไม่ชอบให้ที่ต้องมานั่งระแวงบ่อยๆค่ะว่า เฮ้ย เธออยู่ไหน เธออยู่กับใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบอย่างนี้มากกว่า ชอบคนที่แบบ มีอนาคตหรือแบบมองโลกในแง่บวกนิดนึงนะคะ ค่ะ ข้อที่ 19 นะคะทำไมถึงมาทำ ASMR นะคะทุกคนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าหมวยเป็นคนชอบฟัง ASMR มากๆนะคะ แล้วก็ดูของหลายคนเหมือนกันนะคะ อย่างที่เคยบอกในไลฟ์สดรอบที่แล้วเนาะ ถ้าเป็นของคนไทยหมวยก็ดูของพี่น้ำชา ดูของเอมมี่ แล้วก็ดูของพีเตอร์นะคะ อาจจะมีมากกว่านี้นะคน แต่หมวยจำชื่อไม่ได้แค่นั้นเอง <laughs> ค่ะ ก็ที่มาทำเพราะว่าอยากจะลองดูสักครั้งค่ะว่าเราเนี่ยสามารถทำได้จริงๆไหม ที่เห็นเขาแบบพูดกับไมค์แล้วก็ทำอย่างเงี้ย มันทำให้คนเคลิ้มหลับได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็เลยมาลองเปิดช่องนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เปิดเผยโซนตัวเองไปในตัวนะคะ ก็คือเปิดเผยตัวตนความเป็นหมวยไปในตัวนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็จะเขาเรียกว่าเหมือนว่าโดนดูถูกไว้เยอะนะคะ ก็เลยมาเปิดช่องให้เห็นกันไปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หมวยไม่ได้เป็นคนแค้นนะคะ แต่แค่ถ้าทำอะไรได้ก็จะทำให้ดูนะคะ ข้อที่ 20 นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหมวยนะคะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าบอกคน subscribe ช่องหมวยนะคะว่า รักนะคะ ค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่อยู่กันมาจนตอนนี้จากที่0นะคะ ตอนนี้เป็น 214 ซับแล้วนะคะ ก็ถึงแม้จะเป็นตัวเลขไม่ได้แบบมหาศาลอย่างที่ใครเขาคิดนะคะ แต่ก็สำหรับหมวยก็รู้สึกว่าเราก็มาไกลระดับหนึ่งได้เลยนะ จริงๆ เพราะว่าคือหมวยแค่รู้สึกว่าเฮ้ย มันยังมีคนติดตามเราอยู่นะ มีคนต้องการแบบให้เราทำตรงนี้อยู่นะคะ เลยรู้สึกอยากขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็บางอย่างถ้าหมวยพูดอะไรไม่ดีหรือว่า พูดไปแล้วมันแบบทำให้ทุกคนตะขิดตะแคงใจเนี่ย ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางโซนมันก็เป็นความคิดของหมวยคนเดียวเนาะนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับ 20 Fact About หมวยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะรู้จักหมวยเพิ่มขึ้นไหมนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำอีกนะคะ นี่ขนาด 20 ข้อยังคิดเยอะเลยทุกคนไม่รู้จะเอาอะไรดี <laughs> เพราะว่าหมวยแบบส่วนใหญ่จะบอกไปในคลิปแฝงไปส่วนใหญ่เลยเนาะนะคะ ก็ค่ะ ก็ยินดีที่รู้จักทุกคนนะคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ใน To Meet You นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ฝันดีนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเม้นกันเสมอนะคะ แล้วก็รักนะคะ รักทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย